เอานะนับนะตอนนี้นะนะ นับ นับ
หนึ่งสองสาม
ราราราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง thawewot Channel Channel
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง thawewot Channel ด้วยนะ
ก็โอเคครับวันนี้นะครับผมก็มีคอนเทนต์หนึ่งมานั่นก็คือเดี๋ยวนั่นแหละครับทุกคนครับตรงนั้นก็คือคนนั้นนะครับก็คือแม่ยายของผมเองนะครับก็เมื่อคืนนะครับมันเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเฮ้ยเรียกแม่ยายได้ไหมถ้าเขาแพ้เขาจะเสียลูกสาวให้ผมอะไรประมาณนี้ แล้วถ้าใครแพ้เสียเงิน ห้าพัน ด้วยแต่สำหรับผมคือเสียเงิน ห้าพัน ให้เขาอย่างเดียวนะถ้าผมแพ้แต่ถ้าเขาแพ้เขาจะเสียเงิน ห้าพัน ให้ผมแล้วก็เสียลูกสาวให้ผมด้วยเสียลูกสาวให้ผมด้วย เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่เป็นไงคอนเทนต์นี้ดีคืนนะครับเราก็นั่งกันอยู่ริมสระนี่แหละคิดกันไปคิดกันมาว่าเราจะมาดำน้ำแข่งกันวัดกันไปเลยว่าใครจะดำน้ำได้นานกว่ากันเดี๋ยวเราจะมาวัดกันวันนี้แหละว่าระหว่างผมกับแม่ยายของผมใครจะดำน้ำได้นานกว่ากันเออเราจะมาเริ่มกันเลย
ก็มาดีครับครับครับ เอานะนับนะตอนนี้นะนะ
ก็ถึงเวลากันแล้วนะครับทุกคนถ้าครั้งเดียวมันวัดกันไม่รู้เรื่องนะทุกคนต้องมาหนึ่ง
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
หนึ่งเราต้องมา สามในสองนะครับทุกคนเออถ้าใครชนะได้ถึงสองครั้งในสามครั้งนี้ก็ชนะแบบ winner ไปเลยนี่นี่เป็นไงเรามาเริ่มรอบแรกเลยนะครับทุกคน
A few moments later.
นับ นับ
หนึ่งสองสาม
Nope.
เฮ้ยแม่ โอ้ยแม่ขึ้นมาแล้ว เฮ้ยกวางแม่เป็นไรหรือเปล่า
Nope.
โอเคแล้วเลยผมผมอ่อยครับนี่ห้าพัน เฮ้ยออร่าเป็นมึงครับศึกห้าพันกำลังเดือดออร่าเป็นมึงครับศึกห้าพันกำลังเดือด อีกรอบนึงเว้ยโอ้โหกูต่อได้เลยลูกสาวก็ไม่ได้ตังก็ไม่ได้สาวก็ไม่ได้ตังก็ไม่ได้ วันนี้ก็เป็นรอบที่สองนะครับ ถ้าเขาตายอยู่ในน้ำก็คือลงไปงมด้วยนะ มายัง มา
หนึ่งสองสาม
จุกินี่นะ
เป็นโสดต่อไปเป็นโสดต่อไป
แม่ขับกุ้ง ลม ลม สามฟองที่ขึ้นมาคือแม่ขับกุ้ง
ตายแล้ว
จมน้ำไปแล้วทุกคนจมน้ำไปแล้วทุกคน
เย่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 
ก็เดี๋ยวจบคลิปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็ไปกดเงินหน้าซอยนะครับ <laughs> ก็แพ้นะครับ ไปไอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ที่นามีวุฒิชาแนลด้วย